ผู้เดียว
โดย
อืมอืม สวกทั้งนอก น้ำไหลดีป่ะ น้ำบ่ใครไหล
ไหลอยู่ทาง ทาง
อันน้ำบ่ไหล โทรบอกพระแจกมากเบิ่งน้ำนะ พระแจกอยู่บ้าน หน้าสวรรค์บ่ไกลดอก ตอนน้ำบอกมันเข้าทาง รอบทางคุณก็เจ้าก็ลากสายยางยาก ทอพัชรอนหลาย ต่อเข้าไป ให้เป็นสติงเกอร์ รอบไปก็ได้ตัว นั่งสีมัน กดแห้งเดียวได้ทั่ววัด น้ำขึ้นถังหันมันถังต่ำก็เอาขึ้นสูงอีกก็น้อยไกลตัว สูงขึ้นสูงสูง ตามกกไม้ใหญ่ จะต่อใหญ่เนี่ยโอ้ยเป็นตะมันเลย เราเบิ่ง สิถ่วมกุฏิหน่อย ท่านพ่อเดียนกันเอาปุ๋ยเราบ่ปล่อยน้ำใส่ คนละกุฏคนละแถวคนละแถวไหม ผู้ใดมือเย็นผู้ใดใจเย็นกกไม้ก็งามแล้ว ผู้ใดใจห้อนผู้ใดชอบตัดกกไม้ก็ใหญ่บ่แล้ว บ้านของพระพุทธเจ้าตัว กกไม้ ปลูกบ้านของพระพุทธเจ้าให้ปฏิบัติธรรมนะ ขี้ข้านภาวนาขี้เกียจภาวนา ขี้รุ่น กกไม้ใหญ่ก็ แขนกด ใต้ต้นไม้คือพระพุทธเจ้าของโลกมันสิต่างกันกับอยู่กุฏิบ่เพราะว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสรู้อยู่ต้นไม้เด้ เฮาสิตรัสรู้ปราสาทราชวังมันสิคือบ่ เดี๋ยวก็ฮ้อนพัดลมมา พัดลมพอถึงใจแอร์มาพุ่นเห็นบ่ล่ะ มันสิหนีจากของมุนีได้บ่ล่ะ หรือบ่เสียว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เพราะพระพุทธเจ้าสิบ่มาเกิดอีก หรืออยากเกิดอยู่ หรือทำท่าเฮ็ดกระตอบเล่นไปนอนแข่งกันติ บอกแล้วไปเฮ็ดกระตอบแล้วต้องนั่ง สถานที่นั่งปฏิบัติธรรมบ่แม่นพระพุทธเจ้าสอนให้ไปย้ำตายแล้วจึงไปเห็นสวรรค์นิพพานเด้ สอนได้เบิ่งปัจจุบันก็เห็นปัจจุบันก็ฮู้ปัจจุบัน ตัว สวดมันก็มีแต่เทศทั้งนั้นน่ะ ได้ว่าแนวอื่นดอก สวดมัดมือเท่าคำกันว่าเขามาสำลักซักฟอกใจตัวนี้คือเก่า มันเป็นสัญญารู้จักว่าคือความจำได้ สัญญาคือความจำได้หมายรู้ พระพุทธเจ้าคนได้ตรัสรู้ว่าได้ตรัสรู้ด้วยสัญญาเด้ ปัญญาเด้ รู้ แจ้งโลกเป็นจังไดสิรู้แจ้งโลกโลกก้อนน้อยๆของเฮานี่บ่ต้องว่าโลกหมดทั้งโลกนี่ดอก นี่ก็โลกก้อนหนึ่งนี่มีดินมีน้ำมีลมมีไฟ มีใจโลกเป็นกับมันหมุนอยู่ตั้งแต่เดียวโลกนี่ โลก หมุนรอบดวงอาทิตย์นี่ตามหลักอย่าง วิทยาศาสตร์เขาเจ้าโหราศาสตร์เขาเจ้า ว่ามันดวงอาทิตย์หมุนรอบโลกเด้ เอียงไปเอียงไปเอียงไปหมุนไปทีละเล็กทีละน้อยเด้ นะอันนี้คือใจของเราคือกันร่างกายหมุนไปแล้วก็เฒ่าก็แก่ นะความตายของเรามันเที่ยงแล้วก็เข้าไปหันแล้วอยู่ด้วยสุขโตไม่ได้เดือดร้อนอันใด เหตุหยังก็ไม่ได้เดือดร้อน นะเหตุหยังก็มีแต่ภาวนาหมด นั่นท้าวสีทน นำนางมโนล่าน้ำใจ ไปท่านอยู่ใส่น้ำอยู่เฟื่องผู้เงินผู้ทองเอาให้ท่านใจของเจ้าของมึงดู ว่ามันไปอยู่ใส่ ก็เจ้าไป ม่นไปเทศมันเป็นพิธีกรรม นี่ม่นพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์มาเทศประจำ ทุกอาทิตย์ทุกวันพระคุณ พระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสรู้เพราะการฟังเทศน์ป่ะล่ะ ฟังเทศน์อยู่ในหัวใจ เลยเป็นประเพณีไปถึงนี้บัดนี้ได้ฟังเทศน์ว่าได้บุญกันได้บัดนี้ โอ้ย ฟังแล้วบ่เฮ็ดเอาบัดน้ำกินข้าวนี่ฟังแล้วชาติหน้าจังสิไปกินบ่ ฟังเสียงพระพุทธเจ้า มาเทศน์แต่ใดพระเจ้าอยู่ อยู่ใกล้ข้างพระพุทธเจ้าไปไหนเพิ่นเทศน์ดูไปไหนก็คือเก่าน่ะ มันบ่เฮ็ดเอา ก็คือบอกกินข้าวกินข้าวเขาบอกกินทุกสิ่งจักอิ่มจักเสียบ่จักรสชาติอาหารบ่ล่ะ บัดอาหารใจมึงดูบ่แนวบ่ได้ซื้อซ้ำ ง่ายบ่เบิ่งลมเข้าลมออก คนนอกมักยาก อ่า นั่นแหละคนนอกมักยาก พยายามค้นหาอยู่นี่จะไปค้นบนอื่น เขานั่งแล้วก็ค้นอยู่ในตัวเฮานี่ นั่นแหละ ดึงเข้ามา วัดดึงเข้ามาอยู่ในวัดบ่ให้ออกนอกวัดไป ดึงเข้ามาในกุฏดึงเข้ามาในกฎ นั่นเข้าในกฎเดี๋ยวเราดึงเข้ามาอยู่ในกายาคตาสติภาวนาเด้ เห็นมาอยู่ในร่างกายไล่ลงไปแม่ กำหนดสติรู้ ตามสวดไป เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมันมีอย่างแม้ไล่อยู่นี่จะเป็นทั้งไหน ผู้ใดจะมาจมมาดา มันเป็นกิเลสแหละว่ากี่ข้าน ซักฟอกจิตใจให้ใสสะอาด นั่นแหละเครื่องซักฟอกจิตใจให้ใสสะอาดก็คือกายาคตาสติภาวนาเนี่ย มาจากไหนล่ะที่จะมี ปัญญาพิจารณาตัวนี้จากสมาธิ นั่นจึงได้เน้นหนักว่ามีแนวใดคนนอกขาดการทำสมาธิ นั่นก็มีสมาธิก็มีปัญญานั่นก็อยู่ในนี้แล้ว มันว่าสมาธิปัญญาอยู่ในการฟังนี่การไปเฮ็ดเอาเด้ นั่น ตั้งใจ เบิ่งอยู่นี่โอ้ยสนุกสนุกสนุกมากกาย นั่น มากมันออกเด้แต่ละอันแต่ละแนวแนวยึดแนวถือแนวง่วงแนวอะไร มันจะไปหูว่า ตัดภพตัดชาติน้ำใดกันบ่หูปัจจุบันนังจะโยธัมมังปัจจุบันนี้ ใจอยู่ที่ไหนใจตัดได้หรือยังอ่า ถ้ายังไม่ได้ก็ค้นมันอยู่หันเลย จังได้บอกไว้ออกพรรษาแล้วห้ามคุยกันอย่าว่าเด้ผู้ตั้งใจปฏิบัติธรรม เข้าสมาธิ ยุ่งสั่น พยายามเน้นหนักพวกกลุ่มพวกอันใดก็เบิ่งนั่นล่ะ มาครบหมดบ่ มาซอยพระเจ้าพระสงฆ์คำภาวนา ภาวนาตนเพื่อใช้พระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ขัดตกบกพร่องสิ่งหนึ่งอันใดตัว เรียกร้องใช่ ได้ตลอดกาล แต่เรียกร้องใช่แล้วเนี่ยมันหก เอาหญ้าไปงูเอากล้วยเนี่ยผูกล่องจ้องอื่นน้ำลายงบงับยุกกับเบิ้งมันติ ก็ได้ประโยชน์สองทางหนึ่งช่วยต้นไม้สองทำให้วัดสะอาดสาม งัวก็ได้กินหญ้า มันก็อยู่น้ำสบายขึ้นตัว ทั้งข้างกุฏิหลังเก่าผมโอ้ย เด็กน้อยเอาต้นไม้กกกุงมาอีกสองสามร้อย มาเอิดวัดป่ากุง ทั้งแม่ขาวทั้งปั่นกอกับเบิ้งนะผู้ใดไปอยู่ มันเป็นเดินเป็นเดินอยู่น้ำมัน เออเพราะฉะนั้นเห็นไม้ขอนไม้มานึ่งพึ่งเพื่อ ยกไปทางเก่า ขอนไม้ที่ใส่ยกไปไปทางเดียวกัน บอก คุณแจ็คมา กันมู่หลายองค์กับมู่มานำมายกขอนไม้ไปร่วมกันไว้ข้าเจ้าไปปลูกก็ไม้ตัว ขอนไม้ถิ่มมานึ่งพึ่งพืชอยู่ตัว หกหลาย ระวังมันเชี่ยวเชี่ยไม้อ้อมหัวมัด เชี่ยหุ่นแปรมัน ขึ้นน้ำหัว น้ำบักตับอยู่ใส่มันก็ดึงลงหักมัด งานเหมือนตลอด มันก็บ่รักษายากสำเร็จล่ะดึงออกจากขี้ดินซะลมกับไปใจได้ลุกไม่ แค่หุ่นแปรก็ได้ประโยชน์ไม่ตะขั้น ถือเนื้อหนังมังสังคนจะเป็นตุ้มเป็นหยังขึ้นมา เมื่อไงสอยเก๋ๆโอ้ยผู้เดียวก็ยังกุ้มวัดกุ้มว่าเนาะ พระเจ้าประสงค์ไปบิณฑบาต ได้ยอดพระกิเลสมาแล้ว มันจะแสงมันกอ มีดขัดแอว หนามจนลงมันทางแขวนเมด ปัจจุบันนี่มิตรมือขัดหลัง <laughs> มือเพิ่นก็เห็นหนังบ่เป็นตำเลยเล่นแต่โทรศัพท์เป็น เฮ้ย เป็นตาหน่ายแท้นอเดี๋ยวว่า อ่ารับพร อาปโลกาเวเนโม โต สัพพสันตาภาวะเตโต สัพพเว เตกันโต เนโคโต จตุวังภวันสะเอ เตโย วิวัจจันตุสัพพะโลโก เวนัส มาเตภวัตวันตารายโย สุขิ เต กาโยโก ภาวะอภิวันทนาสิ เลสเน จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง พลัง อ้างความกัน
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ